สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน ทั้งเธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ และสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูเกม เช่นเคยนะคะ ในวิชาภาษาไทย วันนี้คุณครูเกมจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับสระอูนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลย ลักษณะของสระอู สระอูอ่านออกเสียงว่าอู สระอูเป็นสระเสียงยาว สระอูวางอยู่ด้านล่างของพยัญชนะ เรามาฝึกผสมคำสระอูกันนะคะ ปอ อู ปู รูปปูนะคะ งอ อู งู งู รอ อู รู รูหนูนะคะ หอ อู หู หูของคนเรานะคะ ชอ อู ชู ชูมือขึ้น ถอ อู ถู ถูพื้น เรามาฝึกผสมคำสระอูเพิ่มเติมกันนะคะ กอ อู กู ดอ อู ดู บอ อู บู ตอ อู ตู ปอ อู ปู ออู อู ขอ อู ขู ฝอ อู ฝู สอ อู สู หอ อู หู ถอ อู ถู ผอ อู ผู งอ อู งู นอ อู นู รอ อู รู คอ อู คู มอ อู มู ฮอ อู ฮู ปอ อู ปู นอ อานา ปูนา ดอ อู ดู กอ อากา ดูกา บอ อู บู ชอ อาชา บูชา ปรอะปะ ตออูตู ประตู รออูรู งออูงู รูงู ค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วนั้น เรามาดูการทำใบงานกันนะคะ ก่อนอื่นเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อเลขที่ชั้นให้เรียบร้อยนะคะ เรามาดูคำสั่งการทำงานกันค่ะ ให้เด็กๆเขียนคำสระอู ตามรอยปะ และคัดเอง จากนั้นให้เด็กๆระบายสีให้สวยงาม วันนี้คุณครูเกมจะยกตัวอย่างให้ 2 ข้อนะคะเรามาดูข้อที่ 1 ค่ะ รูปอะไรคะเด็กๆ รูปช้างนั่นเองนะคะ แทนด้วยพยัญชนะชอช้าง บวกกับสระอู อ่านว่าชออูชู ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะนะคะ จากนั้นให้เด็กคัดเอง 2 ช่องนะคะ เรามาดูข้อที่ 2 กันค่ะ รูปนี้เป็นรูปปลา แทนด้วยพยัญชนะตัวอะไรคะ ปอปลานั่นเองค่ะ บวกกับสระอู อ่านว่า ปออูปู ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะแล้วก็คัดเองนะคะ ข้ออื่นๆก็เหมือนกันนะคะเด็กๆ เรามาดูงานช่วงที่ 2 นะคะ ฝึกคัดคำและฝึกอ่านเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ปออูปู นออานา ปูนา ดออูดู กออากา ดูกา บออูบู ชออาชา บูชา ปอรออะปะ ตออูตู ประตู รออูรู งออูงู รูงู พออูภู ขอเอาเขา ภูเขา ตออะตะ ปออูปู ตะปู หลังจากที่เด็กๆอ่านเสร็จแล้วให้เด็กๆคัดลงมาเลยนะคะ ให้ครบทุกช่องนะคะเด็กๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านฝึกทบทวนบ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเกมขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ